สวัสดีค่ะ วันนี้เต้วจะพาทุกคนไปเก็บกระเทียมป่าที่ประเทศเบลเยียมค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกระเทียมป่าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกระเทียมป่ากันค่ะ กระเทียมป่าจะออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ส่วนที่ทานได้ก็จะเป็นดอกใบ ยิ่งถ้าเราเก็บต้นอ่อนๆและช่วงที่ดอกตุมๆค่ะ รสชาติเขาจะอร่อยมากๆเลยค่ะ คนไทยในต่างแดนนิยมนำมาใช้แทนผักกุ้ยช่าย นำมาผัดน้ำมันหอย ทำเป็นส้มผักดอง ใส่ไข่เจียว ใส่อ่อม ลวกจิ้มกินกับน้ำพริกและเมนูอื่นๆค่ะ ส่วนเมนูของฝรั่งที่เต้วเคยเห็นย่าทำค่ะ ก็จะมีนำมาทำซอสสปาเกตตี้ ใส่สลัด ใส่ซุป และนำกระเทียมป่าค่ะ นำมาบดผสมกับเนย ทาขนมปัง แล้วนำเข้าอบค่ะ ผักกระเทียมป่าค่ะ เขาจะมีคู่แฝดที่มีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นดอกไม้มีกลิ่นหอมมากๆค่ะ แต่ว่าทานไม่ได้นะคะ มีพิษค่ะ ใบกระเทียมป่าจะมีใบที่แหลมกว่า และมีกลิ่นเฉพาะจะเหมือนกลิ่นใบกระเทียมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเก็บกระเทียมป่า เราควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ถ้าหากว่าเราเก็บผิดขึ้นมา อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ดอกอ่อนๆ น่าเอาไปผัดมากเลยค่ะ นี่นะคะ กระเทียม นี่ค่ะ นี่ดอกค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเทียมค่ะ ครับ นี่นะคะ น้องอลันก็อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เก็บ แต้วเก็บแล้วก็ให้น้องอลัน เยอะ
Yeah.
เก็บมันมากเลยค่ะ ลูกอะ งามเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาใบไปด้วยสัก1กำค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็น ขนมปัง กระเทียมป่านะคะ เมนูขนมปัง ใบกระเทียมป่า ส่วนอันนี้ก็จะ นำไปผัด แต้วเก็บไปแต้วก็นึกถึง ต้นหอมค่ะ ดอกต้นหอม ภาษาอีสานก็ดอกผักบัว คล้ายๆแบบนั้นแหละจ้ะ รสชาติ กินจะฉุนๆจ้ะ แต้วก็จะเอาต้นกระเทียมด้วยค่ะ เพราะว่าแต้วจะเอาไปทำขนมปัง กระเทียมค่ะ อันนี้คือมีดตัดเห็ดของแต้วค่ะ เอามาใช้ประโยชน์ <laughs> เก็บกระเทียมป่าได้อีกค่ะ พอไปถึงบ้านจะได้ล้างง่ายๆค่ะ <laughs> สวยๆเลยค่ะ เอาอีกสักกำหนึ่งนะคะ ว่าเดี๋ยวแต้วจะเอาไป ทำขนมปังกระเทียมเนาะ เอาไปให้ย่าด้วยค่ะ เผื่อย่ามีอะไรจะทำกินเนาะ
Nee, große Papa.
เนี่ย
Nee.
ไหนเอามาเนี่ย มาถืออันนี้
Anna,
นี่นะคะ
so.
<laughs> ดอกอ่อนๆสวยๆเลย
Die ist ja groß.
ค่ะ มาจากมาผู้ใดมานำเด้หน่อย <laughs> เอา ร้องให้ฟังหน่อย เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ
ขอบคุณการรับชมค่ะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อีครับ บายบาย